นายสุประสิทธิ์ กเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขและกิจกรรมเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมเยี่ยมชมผลงานกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด กลุ่มอำเภอโซน สาม ประกอบด้วยอำเภอเดชอุดม อำเภอบุญทริก อำเภอน้ำขุ่น อำเภอน้ำยืน และอำเภอนาจลวยโดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการประชาชนอำเภอเดชอุดม และพี่น้องบ้านสองคอน หมู่ที่ สิบ ตำบลตบหู อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี และมีนายเอกชัยทรงอำนาจเจริญ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยอุบลราชธานี ได้มาร่วมในการคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบเป็นการคัดเลือกหมู่บ้านที่มีการดำเนินงานพัฒนาชุมชนดีเด่น ตามแนวทางการพัฒนาหมู่บ้าน รวมทั้งคัดเลือกบุคคลต้นแบบในกิจกรรมพัฒนาชุมชน เพื่อเชิดชูเกียรติ โดยมีการคัดเลือกกิจกรรมประกอบด้วย หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ผู้นำอาสาสมัครชุมชนดีเด่นชาย ผู้นำอาสาสมัครชุมชนดีเด่นหญิง ศูนย์ประสานงานองค์กรชุมชน และสัมมาชีพชุมชนตัวอย่าง การสรรหาและการคัดเลือกหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข และกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ที่มีผลการดำเนินงานส่งเสริมและสร้างสัมมาชีพชุมชน รวมทั้งมีการขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน ในการจัดกิจกรรมคัดเลือกหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข นายวิริยาเสาทอง พัฒนาการอำเภอเดชอุดม ได้ดำเนินการภายใต้ข้อกำหนดการจัดกิจกรรมในภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จำกัดจำนวนคน และมีการตรวจวัดอุณหภูมิ และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด